สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Forza สามร้อย นะ สีแดงเข้าใหม่สภาพสวยเลยนะ เดี๋ยวลองมาชมรายละเอียดกันนะครับ อ่ะนะครับ มาดูเจ้า Forza สามร้อย นะครับ สีแดงคันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์ เก้าพัน กิโล หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะ โช้คหน้านะครับ มีการโหลดมาแล้วนะ อัพไส้โช้คใหม่นะครับ เป็นชุดแต่งของทาง อาร์ เอส วี Racing นะ นี่หน้าอมๆ สวยๆ เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่ะมาดูที่โช้คหลังนะครับ ตัวนี้เป็น วาย เอส เอส ตัว G Sport นะครับ นี่ตัวท็อปมาอีกหนึ่งนะ อ่า นะครับ นี่เบื้องต้นนะ สภาพรถเนี่ยสวยงามเลย ปลอกแฮนด์โดมิโนมีมาให้นะฮะ ใครกำลังหาอยู่นะครับ เจ้า Forza สามร้อย นะ ติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ